ร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะ ดำเมี่ยม ไก่เหลืองของฉัน <laughs> มาแล้วของเรา ฮัลโหล ยินดีต้อนรับสู่ ATV Story อีกครั้งนะครับ ทริปนี้นี่หลักๆเลยก็คือเราจะเดินทางไปที่บางแสนจังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อไปตามหาไก่เหลืองในตำนาน แต่ทริปนี้เราไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ ทริปนี้เรานัดเฮียเส่งเอาไว้ด้วย เฮียเส่งจากแก๊งหลงเหลงของเรานั่นเอง จริงๆ point ของทริปนี้ก็มีแค่อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คืออยากไปกินไก่ย่างที่บางแสนนะครับ แต่เดี๋ยวเฮียเส่งจะพาเราไปเจออะไร ไปเที่ยวที่ไหน ไปกินอะไร ตามไปดูกันเลย ก็ออกเดินทางกันช่วงสายๆนะครับ ก็เลยรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ขับง่ายเลยตรงอย่างเดียว เส้นทางที่เราใช้เดินทางในครั้งนี้นะครับ ก็คือเส้นทางที่แบบว่าทุกคนรู้อยู่แล้วนะ ง่ายที่สุดแล้วก็สะดวกที่สุดอยู่แล้วนะครับ บางนาตราด แล้วก็ยิงยาวสู่ชลบุรี แล้วก็ตรงเข้าบางแสนได้เลย ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เดินทางไปถึงแล้วก็แวะกินเลย เป็น ร้านเก่าแก่ในตัวเมืองชลบุรีที่แบบถือว่าเด็ด ต้องลองมากิน
เอาอะไรดีคะ
นี่เป็นมื้อเช้าที่แบบหนักสุดๆ มื้อหนึ่งเลยนะเนี่ย ไม่เคยกินมื้อเช้าเยอะขนาดนี้ นี่ กากหมูฟรีด้วยอ่ะ กินเท่าไหร่ก็ได้ด้วยอ่ะ โหดมาก ร้านนี้น่ากินมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยคือนี่ นี่กระติกใส่น้ำชาเต็มๆอย่างนี้ใส่น้ำแข็งเย็นๆโคตรสดชื่นอ่ะ ตึกเก่าอ่ะ แบบเป็น นึกว่าอยู่ในหนังแฟนฉันเลยอ่ะ เท่มากเลย สวย ก็หลังจากกินมื้อเช้ากันอิ่มแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับเฮียเสงเขาบอกว่าจะพาเราไปชมวิว จากตัวเมืองชลบุรีไปประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ นี่ก็เริ่มสวยแล้ว นี่มีภูเขาแล้วขับหาภูเขากันเลย จุดหมายที่เรากำลังจะไปนั่นก็คือฝายกั้นน้ำช่อมะเฟืองนะครับ บรรยากาศจะดีแค่ไหน เส้นทางจะสวยขนาดไหน ไปชมกันเลย นี่เย็นเย็นสดชื่น ฟองฟองอย่างนี้ <laughs> โอ้ยชีเนอร์ โอ้ยเย็นมากลมดีมากเลย อากาศ ฝายกั้นน้ำคือตรงนี้ นี่ฝายกั้นน้ำ อ๋อ ใช่แล้ว คือถ้าเกิดตามใน จี พี เอส เนี่ย ไอ้ที่เราวิ่งอยู่ตรงกลางน้ำเนี่ย คือตรงข้างหน้า มันไม่ใช่ตรงฝายกั้นน้ำนะ แต่ว่าเราไม่มีโดรน เราก็เลยไม่ได้ภาพมุมนั้น ไปดูรีวิวคนอื่นละกัน จะได้เห็นภาพมุมนั้น เข้าใจ
มันจะมีคาเฟ่อยู่จะมองเห็นเป็นน้ำเลยซ้ายขวาเลย
อ๋อ ถ้าดูใน จี พี เอส เนี่ย นี่ เห็นไหม นี่ สวยเลย แต่พอดีเรา อยู่มุมล่างนะ มันก็เลยไม่เห็นนะ อุ้ย คาเฟ่ตรงนู้นสวยมาก ไป เดี๋ยวเราไป แหลมแท่น ไปนั่งเล่นตรงนู้นไปหาอะไรกินกันต่ออีกหนึ่งมื้อ ก่อนจะมื้อเย็น อันนี้มื้อบ่าย ไปเดินทาง อ๋อ นี่ คาเฟ่อยู่นี่ อืม ดำเมี่ยม ซอสพริกที่อร่อยที่สุดในโลก เนี่ยแค่นี้อร่อยแล้ว ถึงแล้วบางแสน เราจะมากินไก่เหลือง โอ้คนเยอะว่ะ มีที่ให้เรากินไก่เหลืองไหมเนี่ย โอ้คนเยอะมาก ไม่มีที่จอดเลย ได้กินแล้วไก่ย่าง
ถ่ายยังถ่ายก่อนเดี๋ยว
ไก่เหลืองของฉัน <laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสำเร็จแล้ว mission complete
เอ้ย ล้ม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 หัก เดี๋ยวไม่
ล่มหัก และนี่คือภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะครับ หาร้านข้าวต้มปลา หน้า ตลาดโต้รุ่งศาล จังหวัดชลบุรี ไป หาร้านให้เจอก่อน ใหญ่มาก เหมือนนี่เลยอะตลาดหน้าองค์พระ
ใหญ่กว่า
เออแต่ใหญ่กว่าเนอะ อ๋อ เจอแล้ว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  อยู่หน้าอาคารพอดีเลย
ดูก่อนว่าน่ากินจริงเปล่าดูก่อนว่าน่ากิน
เออ เดี๋ยวเราเข้าไปสืบก่อนนะครับว่า หน้าตาอาหารเป็นไง เลย
เอารอได้ ได้ครับ
เดี๋ยวรอที่นั่งก่อนนะ คนเยอะ
ปลาเป้าน้อย รวมมิตรไม่กระเทียม ปลาสอง โอ้ไปไหนมาไปเก็บชามไปไหนนี่ ปลาสอง ก็มึงทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
อืม ไข่ปลาชิ้นเบ้อเริ่มเลยอะ เออ มาแล้วของเรา โอ้โห ดูไข่ปลา เออ อืม ดูปลาหมึกก่อน โอ้ยปลาหมึกชิ้นเบ้อเริ่มเลย ช้อนเล็กไปเลยอะ
จะปากแข็ง
อืม
เนี่ย
ใช่แล้วต้องใส่พริกไทย
เรื่องสดมันสด
วินซะแห้งเลย
แล้วเดินเล่นดูได้ว่าเป็นมีอะไรมีอะไร หรือไม่เอา บอกมาเลยไป
เดินก่อนก็ได้ครับ เดินก่อนก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ได้รีบอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้รีบอยู่แล้ว แต่ของเยอะมากเลยนะ อ๋อ ตรงฝั่งนู้นเขามีงานด้วยนั่นน่ะ
เออเออเออบังเอิญ
คือไม่อยากซื้ออะไรเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขับรถกลับกรุงเทพไง แล้วเดี๋ยวแบบผมกลัวแม่งแบบ กลับไปถึงบ้านแล้วแม่งไม่น่ากินแล้วอะ
ตรงนี้ผมได้ไว้ใต้เบาะเออผมก็ได้อยู่ พี่เอพี่อยากถ่ายอะไรผมได้หมด
ได้เข้าไปดูก็ได้ ผมเดินได้หมดอะครับ
บอกมาเลยผมไม่มีปัญหา
ไป ไปทางนั้นเลี้ยว
แค่แต่อย่ามาแกว่งโดนผมมาร้อนแน่
<laughs> น้ำเดือดเดือด <laughs> โอเค วันนี้ mission complete แล้วนะครับ ที่อยากมากินได้กินทุกอย่างเลย สองอย่างสามอย่างคุณน้องเป็นไดโนเสาร์ด้วย โยโยโย เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อีก ขอบคุณครับ อ่าได้กินทุกอย่างครบแล้วนะครับ ที่แบบว่าจะมากิน เจอแม่กบมาขายลูกกบ ก็ถือว่า mission complete นะครับสำหรับทริปนี้ได้กินไก่เหลืองนะครับ แล้วก็ได้มาขับรถเที่ยวด้วยนะครับ กินร้านนู้นร้านนี้ที่ที่เสงเขาพาไปกินด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ คราวหน้าจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกนะครับ สำหรับทริปนี้บ๊ายบุย